สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าโหลดแอปใน App Store แล้วไม่ต้องใส่รหัสผ่านทุกครั้งนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ขั้นแรกเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เราดูตรงคำว่า Face ไอ ดี และรหัสนะครับ นี่นะครับ Face ไอ ดี และรหัสนี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ป้อนรหัสผ่าน Apple ไอ ดี ของเราไปนะครับ เมื่อเข้าในหน้านี้นะครับ ให้เรากดปิดตรงคำว่า iTunes Store แล้วก็ App Store ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เรากดปิดไว้นะครับ นี่นะครับ กดปิดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปที่ Apple ไอ ดี ของเรานะครับ เข้ามานะครับ ให้เรากดตรงคำว่าสื่อและสินค้าที่ซื้อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าการตั้งค่ารหัสผ่านนี่นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดปิดรหัสผ่านนี่ครับ ใครที่เปิดไว้นะครับ ให้เรากดปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต้องใส่รหัสนี่ครับ ให้เรากดปิดนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นตรงมุมขวาบนเลยนะครับ แล้วเราก็กดออกได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปลองโหลดแอปได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองโหลดดูนะครับ นี่ครับ กดลองโหลดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นแค่นี้นะครับ เราก็ไม่ต้องใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการโหลดแอปนะครับ โดยไม่ต้องใส่รหัสผ่านทุกครั้งนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ